สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงริมถนนพญาไทตรงข้ามกับศูนย์การค้ามาบุญครอง ตรงนี้ก็เป็นแยกปทุมวัน คลิปนี้นะครับจะพามาชมบรรยากาศแล้วก็ดูการปรับปรุงทางเท้า ปรับภูมิทัศน์นะครับ บนถนนพระรามหนึ่งตั้งแต่ช่วงแถวด้านข้างของสยามดิสคัฟเวอรี่นะ หรือเราเรียกสั้นๆกันว่าศูนย์การค้าสยามนะครับ ไปจนถึงบริเวณแถวแยกราชประสงค์ก็ตรงศาลพระพรหม ตรงนี้ก็เป็นจุดที่จะมีการก่อสร้างนะครับของกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนา ตรงนี้พื้นที่ประมาณ7ไร่ ก็จะก่อสร้างเป็น mixed use นะครับ เป็นสถานที่เรียกว่าแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ผมขึ้นมายืนบนสกายวอล์กนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดเรียกว่าแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับ ในย่านปทุมวัน ประชาชนทั่วไปก็มักจะขึ้นมาบนนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นภาพตัวเองหรือวิวรอบๆข้าง เดี๋ยวผมจะเริ่มเดินนะครับ ตั้งแต่ช่วงด้านข้างของสยามดิสคัฟเวอรี่ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปตามถนนพระรามหนึ่งจนไปถึงแยกราชประสงค์ คลิปนี้เดี๋ยวยังไงอาจจะยาวสักหน่อยนะครับ อยากให้ดู การปรับปรุงภูมิทัศน์พร้อมกับให้ดูบรรยากาศในช่วงเย็นๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 17 นาฬิกา ผู้คนก็อาจจะเยอะนะครับ ก็มีบางส่วนอาจจะรอรถเดินทางกลับบ้านบริเวณด้านหน้าศูนย์การค้าสยามแล้วก็สยามสแควร์ หลักๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีการปรับปรุงพื้นทางเท้านะ มีการปูทางเท้าใหม่นะครับ แล้วก็กั้นรั้วด้านข้างเป็นสีชมพูรั้วนี้ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เรียกว่า ลงจากรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าแท็กซี่กระโดดข้ามมาได้เลยนะครับ แต่ก็มีบางส่วนนะที่เขามีช่อง ไว้สำหรับให้เดินข้ามมา ด้านขวามือที่ผมเห็นตรงนี้ก็มีเข้าได้นะครับ ทางเข้าได้ เปิดช่องว่างไว้ ก็เป็นรั้วที่ด้านบน อาจจะเรียกว่าที่จับนะ เป็นสีชมพูหวานแหวว บันไดทางลงนี่ก็มาจากตัวสกายวอล์กนะครับที่อยู่บน แยกปทุมวัน ชั่วโมงเร่งด่วนแบบนี้แหละครับการจราจร รถนี่ที่เขาจอดอยู่นี่เขาไม่ได้เป็นที่จอดรถนะครับ เนื่องจากว่าการจราจรติดขัดมากๆเลยรถก็เลยจอดนิ่งนานสักหน่อย ตรงนี้เป็นส่วนด้านหน้าของสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ เป็นทางเท้าที่ปูใหม่ตอนนี้ปูเสร็จแล้วนะ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนพระราม1ช่วงแยกปทุมวันถึงแยกราชประสงค์พื้นที่เขตปทุมวัน ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องโดยปรับปรุงภูมิทัศน์ในแนวเขตทางสาธารณะให้สอดคล้องกับอาคารของเอกชนที่อยู่โดยรอบ เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถใช้ทางเท้าได้อย่างสะดวกและปลอดภัย โดยจัดระเบียบสิ่งกีดขวางทางเท้า ป้ายโฆษณาตู้สื่อสารตู้สายสื่อสารจุดจอดมอเตอร์ไซค์รับจ้างจัดระเบียบเสาไฟและสายสื่อสาร สายไฟฟ้าต่างๆ ให้มีความปลอดภัยและเป็นระเบียบเรียบร้อยรวมถึงระบบสาธารณูปโภคต่างๆใต้พื้นผิวทางเท้า เพื่อให้การซ่อมบำรุงหรือปรับปรุงในอนาคตเป็นระบบมากยิ่งขึ้นอีกทั้งยังเพิ่มพื้นที่รองรับน้ำท่วมฉับพลันที่มักจะเกิดขึ้นในวันที่ฝนตกหนัก โดยได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้มีการขยายทางเท้าให้มีความกว้างอย่างน้อย 2.4 เมตร จัดระเบียบป้าย เสาไฟ พื้นที่สีเขียวให้อยู่ในแนวเดียวกัน ปรับระดับทางเท้าให้สูงจากพื้นถนนไม่เกิน 10 เซนติเมตร เพื่อไม่ให้ชันเกินไป มีการทำทางเท้าสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ มีแผ่นทางเท้าคนพิการ และทางลาดเชื่อมทางเดินอย่างปลอดภัย แนวปลูกต้นไม้ ระบบสาธารณูปโภค เสาไฟ และป้ายให้อยู่ในแนวเดียวกัน ปรับองศาทางเท้าเพื่อให้น้ำไหลลงพื้นที่ไม่ท่วมขังบนทางเท้าเมื่อเวลาฝนตก ทั้งนี้โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนพระรามที่ 1 ช่วงแยกปทุมวันถึงแยกราชประสงค์ พื้นที่เขตปทุมวัน ได้เริ่มมีการปรับปรุงเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2564 โดยมีความยาวรวมระยะทางนะครับ ทั้งไปและกลับอยู่ที่ 2,000 กับอีก 20 เมตร เขตทางกว้าง 29 ถึง 29.50 เมตร ทางเท้ากว้างเฉลี่ย 5 เมตร รายละเอียดการปรับปรุง ก็ประกอบไปด้วย ปรับปรุงคันหินและทางเท้า ปรับปรุงผิวจราจรแอสฟัลต์ ปรับปรุงฝาท่อระบายน้ำบนทางเท้า ปรับปรุงโคมไฟส่องสว่าง ระบบ Smart Lighting จัดระเบียบทางเท้าของหน่วยงานสาธารณูปโภคต่างๆ ให้ง่ายต่อการซ่อมบำรุง ปรับปรุงรั้วเหล็กกั้นคนข้าม การจัดทำทางลาดคนพิการตามรูปแบบมาตรฐานก็เดินมาเรื่อยนะครับ จากสยามดิสคัฟเวอรี่ ตอนนี้ก็มาผ่านด้านหน้าของสยามพารากอน ด้านขวามือผมก็เป็นทางที่รถวิ่งเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรถไว้รับผู้โดยสาร ก็จะมีพวกรถแท็กซี่บ้างนะ พวกแก๊ปนะครับ ส่วนมากที่เห็นมารอก็จะเป็นชาวต่างชาติ นี่แหละครับตรงนี้ ผมสังเกตดูก็มีนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนที่เคยมาทำคลิปนะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวต่างประเทศค่อนข้างเยอะ นกพิราบตัวนี้ก็ไม่กลัวคนเลย ก็มาเดินอยู่ หน้าพารากอนนะครับ ก็เป็นทางต่อเนื่องกันนะส่วนด้านขวาก็เป็นทางเท้านะครับที่มีการปรับปรุง นี่แหละครับดูนะจะแตกต่างกันเอ้านะครับเอ้าผู้หญิงคนนี้เขาล้มนะครับเขาล้มอยู่ด้านหน้าศูนย์การค้าพารากอน นะครับตรงแถวฝาท่อเนี่ย เขา ล้มได้ยังไงนะครับ ขณะที่ผมกำลังถ่ายคลิปวิดีโอนะก็มาล้มอยู่ด้านข้าง เดี๋ยวผมจะต้องดูสักหน่อยนะครับว่าเขาล้มยังไงนะ นี่นะครับมันเป็น เหมือนร่องแบบนี้นะครับทำให้ บางครั้งเนี่ยนะครับคุณผู้หญิงที่ใส่รองเท้าที่ด้านหน้าจะเป็นตับก็มักจะ ล้มได้ถ้าเกิดพื้นมัน ต่างระดับกัน ก็ยังดีนะครับที่ไม่บาดเจ็บอะไรมากมายนะ ล้มจังหวะนี้นะครับหน้า ทิ่มลงไปบนพื้นเนี่ยโห ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ นี่นะครับพื้นแบบนี้นะทำให้คนที่เดินเนี่ย บางครั้งเพลินๆเนี่ยก็สามารถจะได้รับบาดเจ็บได้เลย ก็เดินผ่านด้านหน้าศูนย์การค้าพารากอนนะครับด้านหน้าของผมก็เป็นทางแยกตรงนี้ก็เรียกว่าแยกเฉลิมเผ่า ตรงนี้ก็จะมี ถนนพระรามหนึ่งนะครับแล้วก็มีถนนอังรีดูนัง ก็เป็นจุดสิ้นสุดของถนนอังรีดูนัง ถนนอังรีดูนังก็เชื่อมกับถนนพระรามหนึ่งกับถนนพระรามสี่ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศแยกเฉลิมเผ่านะครับการจราจรค่อนข้างคับคั่ง เดินผ่านแยกเฉลิมเผ่ามานะครับ บนพื้นทางเท้าก็ยังมีนะผมเห็นมี ขายของปูพื้นนะครับแล้วก็มีพูดง่ายว่ามีคนขอทานนะครับอยู่จุดสองจุด การแอบนำสินค้านะครับมาวางขายตามพื้นทางเท้าตลอดมา ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่คอยดูนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาทันทีเลย เหมือนก็ต้องคอยดูกันตลอดเวลานะครับมีเยอะมากเลย เราไม่ค่อยเจอที่ทิ้งขยะนะครับแต่ผมว่ามีแบบนี้ก็ยังดีนะ ดีกว่ามองซ้ายมองขวานะครับ ไม่เห็นเลยนะที่ทิ้งขยะ แล้วบางครั้งเนี่ยก็มาสุมกันไว้ตามต้นไม้ ตรงนี้ก็เป็นวัดปทุมวนารามนะครับก็มีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ที่เอาที่ผมจำได้นะครับก็คือประมาณสัก20 บาทต่อวันเลย ตรงนี้ก็เป็นส่วนของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ก็จะเห็นนะครับตรงนี้เป็นย่านศูนย์การค้าขนาดใหญ่เลยนะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสยามสแควร์ สยามดิสคัฟเวอรี่สยามพารากอนนะครับจนมาถึง เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเป็นศูนย์การค้าที่มีขนาดใหญ่ กลางใจเมือง ตรงนี้ก็จะต้องปรับปรุงนะครับทางเท้าให้ทันสมัยตามเรียกว่าย่านธุรกิจ ก็จะให้เป็นทางเท้าต้นแบบนะครับจัดระเบียบต่างๆไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สายไฟ ให้อยู่ในแนวเดียวกันนะครับง่ายต่อการบำรุงรักษา แล้วก็สะดวกกับผู้ที่ใช้ทางเท้า ตรงนี้ก็เป็นด้านข้างของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเท้าของห้างนะครับ มาดูกันก่อนนะ เขาก็จะทำค่อนข้างจะดีนะครับ ก็ถือว่ายังดูกลมกลืนกันนะครับ ระหว่างทางเดินของศูนย์การค้านะครับ กับ ทางเดินที่ได้ปรับปรุง เป็นทางเท้าริมถนนพระรามที่1ต้นนี้ก็น่าจะ ไปได้นะครับ บางต้นผมดูก็ ใบแห้งๆเลยนะ ก็กังวลว่ามันจะตายหรือเปล่านะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ น่าจะรอดกันนะ ก็เป็นต้นไม้ที่มาปลูกใหม่นะครับ หลังจากการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเท้าถนนพระรามที่1 ผมเดินมาถึงแยกราชประสงค์แล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เขาปรับปรุงมาสิ้นสุดตรงนี้ ก็มาสิ้นสุดถนนพระรามที่1นะครับ บริเวณแยกราชประสงค์ ตรงนี้นะครับรถเลี้ยวไป แยกประตูน้ำ ตรงนี้ก็เป็น ศาลพระพรหมนะครับ ก็มีผู้คนมากราบไหว้นะครับ ก็มีละครนะครับ ละครลำอยู่ด้านใน ตรงนี้เป็นฝั่งตรงข้าม กับที่ผมถ่ายนะครับ ด้านที่รถจะมุ่งหน้าไปแยกเฉลิมเผ่า ได้ปรับปรุงเสร็จไปก่อนหน้านั้นแล้ว อันนี้ก็เป็นทางเดินด้านบนนะครับ เป็นแบบนี้นะกว้างๆ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกนะครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ แกว่งแขนนะครับ30 นาทีนะ คนจีนนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะ เขาบอกกันว่าถ้าเราแกว่งแขนเนี่ยประมาณ 30 นาทีต่อวันนะครับ ก็จะช่วยให้ ร่างกายแข็งแรงนะ แล้วก็ลดพุงด้วยนะครับ ก็นำบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนพระรามที่1ตั้งแต่ช่วง แยกปทุมวันมาถึงแยกราชประสงค์ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ